ซิป นี่ก็จะปีใหม่แล้ว เจ้ายังทำตัวเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยข้าเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อก่อนข้าเคยอมเพื่อนผิดจังหวะใช่ไหมล่ะ
มันก็ใช่แหละ จะได้คิวก็ไม่ได้เลยซ้ำ
ก็ใช่ไง เมื่อก่อนข้าเคยทำแบบนั้นแล้วพวกเจ้าไม่ชอบ ซิปก็เลยเปลี่ยนเป็นสายตูดไปมาให้พวกเจ้าดูแทน
ซิปส่ายตูดโยกย้ายใส่สะโพกมุมที่ศัตรูเห็นมีแต่ซิปใส่สะโพกศัตรูเห็นศัตรูเลยหัวโยก
ว่ามึงไปหมกแห่งอาซิปตูดโยกอะ
เอ้าการโยกย้ายมันต้องใช้ทักษะซิปฝึกมา10 ปีกว่าจะมีทักษะส่ายตูดบนศพหัวร้อนบรรลัยจัดเลยเฮ้ย
อาซิปลืมมันไปพวก toxic
ซิปอมแล้วก็กลิ้งแล้วก็กลิ้งแล้วก็อมอมเพื่อนไว้แล้วก็กลิ้งแล้วก็อมศัตรูเห็นศัตรูยังแอบชม
โอ้ยไม่ใช่ละเซฟออกไปไกลๆแล้วเว้ย
ส่ายตูดไวเพราะถนัดโยกย้ายเพื่อนบอกให้โยกขวาแต่ว่าซิปโยกซ้ายเพื่อนก็โยกเลนแต่ซิปโยกบั้นท้าย
เฮ้ยซิปทำไมมาโยกมาช่วยกันล่ะเพื่อน
เพราะว่าซิปส่ายตูดโยกย้ายใส่สะโพกมุมที่ศัตรูเห็นมีแต่ซิปใส่สะโพกโยกเป็นแต่เอวเลนไม่ถนัดโยก
เฮ้ยซิปมาช่วยก่อนอย่ามาเอาแต่ยืนโยกสิ
โยกเลนไม่ค่อยเก่งแต่มีปัญหาก็ช่วยได้เจอ assassin เมื่อไหร่แต่มีซิปก็ช่วยได้มีปัญหาเมื่อไหร่แต่มีซิปก็แก้ง่าย
เฮ้ยใครก็ได้ตาหน้าฝากแบนซิปให้ทีส่วนตาเนี่ยไม่ไหวแล้วเว้ย
สั่งเอกลองดูหน่อยแดะ